เหล้าขาวด้วย ปาดโธ่ อาหารป่าต้องใส่เหล้าขาวนะครับ ถึงจะแซ่บ
ต้องกินด้วย
ยกด้วยแฮม อ้าว โอ้โห ได้ นี่ใส่อะไรไม่รู้นะครับ
ผัดเผ็ดปลาไหล ทำเองหมด
ใส่พริกไทยนะครับ โอ้ มะเขือ ใส่กระชาย มะเขือ ว้าว
จะมีเงินอย่างเดียวอย่าหากินได้นะครับ ต้องฝีมือด้วย
เชฟเพิก ส.รุงรังนะครับ นี่โชว์ฝีมือผัดเผ็ดปลาไหล ใส่ครับพริกด้วย โอ้โห สุดยอดครับพริก
เข้าไป
ทำไมให้ร้อนนะ นั่น ร้อนแล้ว จ่อเลย ใส่ลงไป โอ้โห
ไป
ส.รุงรัง ใส่เหล้าขาวด้วย ปาดโธ่ อาหารป่าต้องใส่เหล้าขาวนะครับ ถึงจะแซ่บ
ต้องกินด้วย
ยกด้วยแฮม อ้าว โอ้โห ได้บรรยากาศเลยกู สุดยอดเลย ใช้พริกไทย ใส่ไปครับ
เอาไปไหน
เอาไปทีหลัง เอามาก่อนหน่อย นี่ จวด โอ้โห ยอดเลยครับ โอ้โห ซีอิ๊วขาว
ประมาณ
อยู่ประมาณครับ ใส่ไปสามก้อนครับผม
พริกด้วยนะครับ หัวขา เขาไว้สมอง
ดูสีสัน จวด โอ้โห ได้ลม มันจะอร่อยสักแค่ไหน